ภาพสวยงามมากๆเลยนะครับ ครับ ออกมาที่สนามกันแล้ววันแรกตื่นเต้นกันเลย น้องช้างนะครับก็เหมือนก็เฉยๆครับผม นิ่งๆครับผมประสบการณ์ขั้นเทพแล้วนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านทุกคนนะครับ เช้านี้กับวันทำงานวันแรกของทีมงานช้างวัฒนธรรมนะครับ ก็ได้เริ่มทยอยกันออกไปที่สนามแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับผม ก็นำทีมโดยพายภูผาครับผม ภูผาปุ้มปุ้ยนะครับ พี่ดาว ชีนวลแล้วก็คำหมื่นนะครับผม ยังมาไม่หมดกันนะครับ ผมทยอยกันมาเรื่อยๆนะครับตอนนี้ก็มุ่งหน้าเข้าสู่สนามวันแรกนะครับ ไม่รู้ว่าจะให้ทำยังไงนะครับ แต่รู้ๆก็คือ ฉากเปิด ป่าเละฉากแรกก็คือเปิดฉากนะครับ ผมเปิดฉาก เปิดงานนะครับ ผมก็คงจะได้เข้าร่วมนะครับ แล้วก็ฉากสุดท้ายครับฉากแรกก็ฉากสุดท้ายนะครับ แล้วเราไปชมบรรยากาศที่ สนามกันเลยนะครับ ผม นะครับ ผมก็เริ่มทยอยกันออกมาแล้วนะครับ ช้าง11เชือกของเรานะครับ ก็เริ่มทยอยกันออกมาจากที่พักกันแล้วนะครับ ตุ่มตัวยตุ่มตัวยออกไปแล้ว นี่นะครับ เห็นนะครับ ผมบรรยากาศ ตอนเช้าๆนะครับ ผมวันนี้กับวันทำงานวันแรกนะครับ รอชมว่าเราจะ ได้ทำยังไงบ้างนะครับ นี่นะครับผม เดินต่อแถวนะครับ อาจจะย้อนแสงนะครับผม ภาพสวยงามมากๆเลยนะครับ นี่นะครับ ผมทีมงานของเราก็ทยอยกันออกมานะครับ ผม สู้ครับสู้ครับ ครับพายทองคำก็เดินตามมากระบวนนะครับ ผมพายทองคำของนาเรนนะครับ ครับด้านหน้าครับ โอ้เจหมูนเจหมูน เจหมูนเดินคุมลูกชายนะครับ ผม ของน้ำมู เจ๊หมุน ค่ะโอ้ โอ้ยตก <laughs> เจ๊หมุนเจ๊หมุน ครับตอนนี้เรามาถึงสนามแล้วนะครับผม ตอนนี้เราถึงสนามแล้วเราก็มาอยู่ ตรงข้างๆอัศจรรย์นะครับผมแต่ก็ไม่มีร่มนะครับไม่มีร่ม เราก็เลยแบบว่าจะ ปลดแยงออกนะครับผมเพื่อจะได้เข้าฉากนะครับ ปลดแยงออกนะครับ อันนี้เราอยู่มาอยู่ร่มฝั่งของบัวบานอยู่นะครับผมร่มต้นไม้ใหญ่นะครับร่ม ต้นก้ามปูใหญ่นะครับผม ครับตอนนี้เราก็ได้แต่งชุดเปลี่ยนชุดนะครับผม เปลี่ยนชุดในการแสดงนะครับผม นี่นะครับผมเริ่มได้แต่งชุด นี่นะครับ โอ้ครับคุณอ้วน มาต้นนะครับดูครับผมโอ้ แต่งชุดนะครับผมเตรียมตัวนะครับเตรียมตัว บริเวณรอบๆนะครับนี่ก็ทาง น้องช้างก็กำลังรอเข้าฉากเข้าแสดงนะครับ ยารถยาก็มาแล้วครับผม รถยาก็มาส่งแล้วนะครับ เราอาจจะไม่ได้ไลฟ์สดนะครับผมพอดีเรา ไม่ได้มีเวลานะครับผมเพราะ เราต้องดูช้างแล้วก็ขึ้นช้างเข้าฉากนะครับผมเราเลยทำเป็นคลิปให้ชมกันแล้วกันนะครับผม นะครับวันนี้อยู่ที่สนามนะครับผมอยู่ที่สนามแสดงช้าง วันแรกเลยนะครับวันแรกเลย นี่ครับคำหมื่นนะครับผม พี่ดาวชีนวล นี่ฝั่งโซนทราชอยู่ตรงนี้นะครับผมโซนทราชอยู่ทางนี้ เตรียมเข้าฉากช้างทะเลนะครับ เตรียมเข้าฉากช้างทะเลควานช้างก็เปลี่ยนเป็นชุดว่ายน้ำแล้ว <laughs> พูดหยอกๆกันนะครับผม วันแรกกับการทำงานเอาคำหมื่นตื่นตื่นตื่นทำงานแล้วคำหมื่น อย่างคำหมื่นคือปล่อยได้เลยนะครับ อยู่กับซีนวลนะครับ อยู่กับซีนวลนี่ปล่อยได้เลย ปล่อยยืนตามสบายเลยนะครับ น้ำแตง โอ้ มงคลน้อย น้ำตาไหล ขันเงิน เอา ขอ ไปนะครับ บนสูงแล้ว ไปนะครับ ครับ ออกมาที่สนามกันแล้ววันแรก ตื่นเต้นกันเลย น้องๆ ช้างนะครับ ส่วนคำหมื่นก็เฉยๆ ครับผม นิ่งๆ ครับผม ประสบการณ์ขั้นเทพแล้วนะครับ ก็ฝากติดตามคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้เราก็พาคำหมื่นแล้วก็ทีมงานเรามาเข้าสนามวันแรกนะครับผม ก็รู้สึกว่าจะยังไม่เข้าที่เข้าทาง เพราะเรายังไม่เคยซ้อม แต่ว่าคือก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับผม เป็นฉากแรกนะครับผม ฝากเป็นกำลังใจให้กับช้างวัฒนธรรมของเราด้วยนะครับผม ไปเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ